สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆยังจำชื่อครูได้หรือเปล่านะ ครูมีชื่อว่า ครูใบเตย อยู่ประจำชั้นห้องอนุบาล2/2ค่ะเด็กๆ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูใบเตยมีคำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ มาให้เด็กๆได้ท่องกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปท่องพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา ต่อไปเด็กๆอ่านตามครูใบเตยนะคะ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปเด็กๆมาอ่านพร้อมครูใบเตยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะ และเราจะมาอ่านพร้อมกันในวันพฤหัสบดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะเด็กๆ และวันนี้ครูใบเตยจะพาเด็กๆมารู้จักกับการจำแนกประเภทของต้นไม้กันค่ะเด็กๆ เอ แล้วเด็กๆทราบกันไหมคะ ว่าต้นไม้เนี่ยมีกี่ชนิด ต้นไม้นะคะมีมากมายหลายชนิด หลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ เด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอก ไม้ผล ไม้ใบเป็นต้นค่ะเด็กๆ เด็กๆสงสัยกันไหมคะ ว่าไม้ดอก ไม้ผล และไม้ใบคืออะไร เดี๋ยวครูใบเตยจะอธิบายให้เด็กๆฟังค่ะ
ต้นไม้แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. ไม้ดอก 2. ไม้ผล 3. ไม้ใบ ไม้ดอกหมายถึง ไม้ที่เจริญเติบโตแล้วให้ดอกสวยงาม เพื่อใช้ชมความงามของดอกที่อยู่ติดกับลำต้น โดยไม่มีการตัดดอก ไม้พวกนี้มีลักษณะก้านดอกสั้น ก้านดอกติดอยู่กับส่วนต้น ดอกมีลักษณะบอบบาง ตัวอย่างเช่น ดอกดาวเรือง ดอกทานตะวัน ดอกชบา และดอกมะลิเป็นต้น และยังมีดอกไม้อีกมากมายหลายชนิดเลยค่ะ ต่อไปคือไม้ผล ไม้ผลหมายถึง ต้นไม้ที่ออกลูกออกผลให้เราได้รับประทาน เราเรียกลูกของมันว่า ลูกไม้หรือผลไม้ค่ะ สำหรับไม้ผลนั้นมีทั้งไม้ยืนต้นและไม้ล้มลุก ซึ่งไม้ผลยืนต้นมีตั้งแต่ลำต้นขนาดเล็ก ไปจนถึงลำต้นขนาดใหญ่ ไม้ผลได้แก่ ส้ม ฝรั่ง มะพร้าว ลำไย ละมุด และยังมีผลไม้อื่นๆ อีกมากมาย ไม้ใบ หมายถึง พืชที่ปลูกเพื่อประโยชน์จากใบไม้ รูปร่าง รูปทรงของลำต้นและใบ พืชชนิดนี้จะมีรูปร่างรูปทรง พืชชนิดนี้จะมีสีสันและลำต้นและใบที่แตกต่างกันออกไป นิยมปลูกประดับตกแต่งบ้านอาคาร เป็นต้น มีทั้งวิธีการปลูกใส่กระถางและปลูกในดินนะคะ ตัวอย่างภาพไม้ใบก็จะมีมากมายหลายชนิดเลยนะคะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆ ก็ได้รู้จักกับประเภทของต้นไม้กันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ ต้องช่วยกันรักษาธรรมชาติ ดูแลรักษาต้นไม้ แล้วก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่านะคะเด็กๆ หมดเวลาของครูใบเตยอีกแล้วนะคะเด็กๆ แต่ก่อนจากกัน ครูใบเตยขอมอบหมายงานให้เด็กๆทำ นั่นก็คือ แบบฝึกหัดในหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กหน้าที่ 3 นะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มห้องตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ครูใบเตยขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย